สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะมาอยู่กับสินเชื่อของ เป็นแบบเว็บของได้เงินนะครับผมเป็นสินเชื่อได้เงินระหว่างบุคคลกับบุคคลที่จะทำให้ผู้กู้กับผู้ยืมเนี่ยมาเจอกันอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะถูกมากอยู่ที่ 0.55% ถึง 0.69% นะครับและตอนนี้นะครับก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับ ช่องของเรานะครับมีผู้ติดตามทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6% และยังไม่ได้กดติดตามอีกประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันสนับสนุนช่องของเราได้นะครับโดยการกด Subscribe นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับว่า ไอ้สินเชื่อได้เงินเนี่ยมันใช้ยังไงและสมัครลงทะเบียนอะไรยังไงและต้องมีเอกสารอะไรบ้างเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับไอ้สินเชื่อส่วนบุคคลระหว่างบุคคลกับบุคคลเนี่ยคืออันนี้มันเหมือนจะเราจะต้องมีรถด้วยนะทุกรุ่นเนี่ยดอกเบี้ย 0.55% ถึง 0.69% ทุกรุ่นรถยนต์อายุไม่เกิน 15 ปี ใช้ทะเบียนรถยนต์เป็นตัวประกันในส่วนตรงนี้เขาจะไม่เช็คบูโร และการขอวงเงินเนี่ยสามารถขอออนไลน์ได้ไม่ต้องไปสาขาอันนี้มันจะเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผมเอามาแนะนำไปเกี่ยวกับไอ้ตัวสินเชื่อที่คนที่มีที่ดินเนาะเอาไปจำนองผ่านระหว่างบุคคลกับบุคคลแล้วมีเว็บไซต์ไอ้ได้เงินเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวกลาง ก็ลักษณะการใช้งานหรือเพื่อนๆอยากได้คำสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์แอดได้เงินไปหรือโทรไปสอบถามได้นะครับในส่วนตรงนี้ เขาจะบอกว่า เว็บตัวเนี้ยมันจะเป็นการแบบ P2P เอาคนกู้กับคนให้กู้เนี่ยมาเจอกันในเว็บไซต์ได้เงินตัวนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าสะดวกมากไม่ต้องไปสาขาสามารถ ทำออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงถ้าเพื่อนๆต้องการนะครับบางคนเนี่ยมีรถจะเอาไปเข้าจัดไฟแนนซ์ใหม่ที่เงินติดล้ออะไรเงี้ยอันนั้นดอกเบี้ยมันแพง ลองมาดูตัวนี้ได้นะครับไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คประวัติบูโรไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน ปลอดภัยเชื่อถือได้ตรงนี้นะครับอนุมัติไวเอกสารส่งครบอนุมัติภายใน1วันไม่ต้องมีคนค้ำแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงวงเงิน 100,000 บาทเนี่ยผ่อนได้สามารถผ่อนได้เลย48งวด ผ่อนงวดละ 2,784 บาทต่อเดือนนะตรงนี้ยังไม่รวมแวต เขาบอกว่าไม่มีแวต 7% นะถ้าใครอยากจะสมัครสินเชื่อตัวนี้สามารถกรอกรายละเอียดในเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยเอกสารที่เพื่อนๆจะนำมาใช้เนี่ยง่ายๆเลยมีแค่เล่มทะเบียนรถตัวจริงบัตรประชาชนตัวจริงสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารแสดงรายได้กรณีทำงานประจำนะครับให้เอาหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนล่าสุดมาด้วยแต่กรณีที่เป็นอาชีพส่วนตัวนะ ให้หาทะเบียนการค้าหรือรายการเดินบัญชีย้อนหลังมา6เดือนแค่นี้เลยแล้วคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อนะ ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีอายุ 21 ปีถึง 65 ปีนะแล้วก็ขอสินเชื่อด้วยตัวเองนะ เนี่ยผู้ขอสินเชื่อต้องมีบัญชีเงินฝากกับธนาคารที่เป็นประเทศไทยแล้วก็ขอสินเชื่อสถานประกอบการธุรกิจมีหลักแหล่งอย่างถาวร ผู้ขอสินเชื่อไม่เคยเป็นคู่กรณีระหว่างผู้ถูกดำเนินคดีระหว่างการสืบสวนก็คือตรงนี้ผู้ขอสินเชื่อจะต้องไม่มีคดีติดตัวนะแล้วก็ผู้ขอสินเชื่อจะเป็นผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์รถยนต์ก็คือว่าผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องเป็นชื่อเจ้าของรถยนต์ในส่วนตรงนี้ แล้วก็สำหรับรถยนต์ที่อยู่ในสัญญาเช่าซื้อและรถยนต์ที่อยู่ในคงภาวะผูกพันเนี่ย จะมีการได้รับพิจารณาแล้วแต่กรณีสำหรับว่าเพื่อนๆเนี่ยยังต้องผ่อนรถคันนี้อยู่กับธนาคาร แต่อยากจะเอามาตรงเนี้ยสามารถเอามาลองคุยก่อนได้ถ้า เขาพิจารณาว่าผ่านมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเคสตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้เงินมาแล้วคนเนี้ยเขาก็วงเงินกู้120,000นะครับเอารถคันนี้มาเข้า แล้วก็จะมีนักลงทุนเนี่ยที่สนใจรถคันนี้ในมูลค่า120,000เขาก็ให้เงินกู้ไปแล้วเขาก็เอากรรมสิทธิ์รถคันนี้มาเป็นของเขาแต่ถ้าผู้กู้เนี่ยเอาเงิน 120,000เนี่ยมาคืนเขาก็จะคืนกรรมสิทธิ์รถให้กับผู้กู้ไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับในเว็บได้เงินในส่วนการขอสินเชื่อเนี่ยสามารถคลิกได้เลย แล้วก็กรอกวงเงินกู้ยี่ห้อรถแล้วก็กดยืนยันข้อมูลประมาณนี้นะครับแล้วในส่วนของด้านลงทุนเนี่ยสำหรับใครนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนนะที่มีเงินและอยากจะมาลงทุนเนี่ยตรงนี้ก็มาดูได้นะครับว่าได้เงินเนี่ยเราสามารถเอาเงินไปให้ผู้กู้ยังไงนะครับคือสรุปเลยนะครับ เว็บได้เงินเนี่ยมันเป็นตัวกลางระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้แต่ได้เงินเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มมาเป็นตัวกลาง ในการแลกเปลี่ยนการกู้เงินประมาณนี้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีในการขอสินเชื่อครั้งนี้นะครับก่อนจะจากกันฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ